ค่ะ สงสัยจังเลยคุณผู้ชมผู้ชายคนนี้เขาเป็นอะไร โดนกัดจากมดแดงมดดำเลยนั่งขยำอวัยวะเพศ
ฮะคันเหรอ
หรือต้องนั่งรถทางยาวเลยนั่งสาวอวัยวะเพศ
เฮ้ย
โอ้โห
หรือมีผู้หญิงให้คิดถึง
ยังไม่จบอีก
ก็เลยนั่งคลึงอวัยวะเพศ
โอ้โห
เดี๋ยวต้องกลับมาดูเรื่องนี้ช่วงหน้าค่ะ
ทำไมต้องคลึงแบบนี้
อืม
อาจจะมาเรื่องนี้ก่อนคุณผู้ชมมาน่าสนใจจริงๆเพราะว่ากรมส่งเสริมการเกษตรครับขับเคลื่อนนโยบายจัดตั้งโรงเรียนเกษตรกรในพื้นที่ถึงเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทั่วประเทศเลยนะหลักๆคือมุ่งหวังให้เกษตรกรเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้จะได้ร่วมกันคิดร่วมกันแก้ไขปัญหาครับได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำการเกษตรจะทำให้เกษตรกรเนี่ยเข้มแข็งและมีความมั่นคงทางอาชีพจากผลผลิตที่มีคุณภาพดีแล้วผลผลิตก็เป็นที่ต้องการของตลาดด้วยจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามกันแล้วกลับมาชมข่าวกันต่อครับ
ฮะ
กว่า สาม ทศวรรษที่กรมส่งเสริมการเกษตรใช้กระบวนการโรงเรียนเกษตรกรเป็นกลยุทธ์หนึ่งในการส่งเสริมการเกษตรโดยมีเกษตรกรเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้และมีเจ้าหน้าที่กรมส่งเสริมการเกษตรเป็นวิทยากรพี่เลี้ยงช่วยอำนวยความสะดวกการจัดการและกระตุ้นให้เกษตรกรเกิดการคิดวิเคราะห์แก้ปัญหาและแลกเปลี่ยนประสบการณ์จากการปฏิบัติจริงตลอดฤดูการผลิต โดยมีเป้าหมายเพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพดีมีตลาดรองรับกระบวนการผลิตปลอดภัยต่อเกษตรกรและผู้บริโภคส่งผลให้เกษตรกรเข้มแข็งสามารถพึ่งพาตนเองได้เกิดความยั่งยืนทางการเกษตรและไม่ทำให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ
สิ่งที่เกษตรกรจะได้แน่เลยแหละครับก็คือเกษตรกรนั้นได้ความรู้จากการลงปฏิบัติจริงในแปลงฟาร์มของตัวเองแน่นอนแล้วครับถ้าเกษตรกรมีการจัดการที่ดีเยี่ยมต้นทุนที่ต่ำลงได้ผลผลิตที่มีคุณภาพมันก็ส่งผลต่อเรื่องของราคาสินค้ายกระดับในการพัฒนาคุณภาพสินค้าต่อไปในอนาคต
แลคตาซอยหนึ่งสองห้าหิวอีกและดื่มแลคตาซอยดื่มอร่อยเต็มเต็มลองใช้ชีวิตให้สนุกเติมความสุขไปด้วยกันดื่มแลค
ดื่มนมถั่วเหลืองดื่มแลคตาซอย
พี่เจ้า ถ่ายรูปกันค่ะ ใกล้ๆกันอีกใกล้ๆอีก
ร้อนแค่ไหนก็มั่นใจด้วยใหม่แป้งเย็น Protex Perfume Peony ทับทิมเย็นสดชื่นช่วยลดกลิ่นกายพร้อมกลิ่นหอมยาวนาน สิบสอง ชั่วโมง
Colorful Day ของคิมเจเล่บิวตี้อร่อยรองท้องสดชื่นแถมแคลอรี่ต่ำเจเล่บิวตี้กินได้ทุกวันทุกเวลา
โลตัสคอยมีค่ามาสะสมและไปประจนภัยกับมิกกี้กัน น่าสะสม
แค่ช็อปครบ หนึ่งร้อย บาทรับ หนึ่ง coin สินค้าพิเศษรับ coin เพิ่ม แลกเลยถึง ยี่สิบ กันยายนนี้
ที่ Lotus Go Fresh
ไมบาซินโอทีซีมินยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ มีตัวยา สองสี่ไดคลอโรเบนซินแอลกอฮอล์และเอมิลเมทาคริซอลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
นิสิตวิบวับพรีเมียมเซรั่มผลิตแล้วกว่า สอง ล้านขวด วางจำหน่ายทั่วประเทศ
วัยอย่างพี่ลองแล้วริ้วรอยแลดูดีขึ้น หน้านุ่มดูใสจนใครๆก็ทัก
สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม สอง เก้า เก้า
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก ทำเองที่บ้านก็ได้ ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ สิบห้า นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
โฮมี่อร่อยดีมีลุ้นทอง ซื้อทุกซองลุ้นทองทุกเดือน พร้อมรางวัลอื่นๆ รวมมูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาท เพียงเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทร ส่งมาที่ตู้ปอนอยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้โฮมี่อร่อยดีมีลุ้นทอง
เบลล่า เป็นไงบ้าง
เยอะมาก
งั้นลองนี่ แบรนด์ปรับรสชาติใหม่ ดื่มง่าย จริงๆ ลองก่อน
ดื่มง่ายจริง ดื่มง่ายได้ทั้งวัน ลองแล้ว confirm
ช่วยด้วย
นี่เลย เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่รสมะขามป้อม อย่าลืมล่ะ เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่
We love Apache.
ปุ๋ยตรากระต่ายชาวสวนยกให้เป็นอันดับหนึ่งผลดีลูกโตเต็มคันเกรดเอยกลังเลยแหละคุณพี่
ปุ๋ยตรากระต่ายอันดับหนึ่งในใจเกษตรกรใช้แล้วชัวร์เดะเด
สัญญาว่าจะไม่ลืมวันเกิดแล้วนะตัวเอง แต่ถ้ากรดไหลย้อน วันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนชนิดน้ำ ออกฤทธิ์แบบ two action ทั้งลดกรดในกระเพาะ และยังสร้างชั้นเจลกั้นไม่ให้กรดไหลย้อน กรดไหลย้อนต้องวันเกิด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
แม่ครับกลับมาแล้ว
เพราะมีเคล็ดลับต้องดูแลให้เขามีสุขภาพดี เลือกเดตตอ
เดตตอล Hygiene Disinfectant ช่วยปกป้องให้ครอบครัวมีสุขอนามัยที่ดีฆ่าเชื้อโรค เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ทั้งไวรัสและแบคทีเรีย
แต่ละคนขอพรไม่เหมือนกัน
ขอให้ชีวิตปัวปัง
ขอสิ่งดีๆแล้ว อย่าลืมเติมสิ่งดีๆด้วย ดีน่างาดำ มีค่าการต่อต้านอนุมูลอิสระ สอง เท่าจากสูตรเดิม
พี่เบลล่าคนสวย
ดีน่าประโยชน์ดีๆ มีให้ทุกสูตร
กะทิอัมพวา กะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขาวเข้มข้น หอม แตกมันเหมือนกะทิคั้นเอง กะทิอัมพวา ขาวข้น หอมมันคล้ายกะทิคั้นเอง
Colorful Day ของคิม เจเล่บิวตี้อร่อยรองท้อง สดชื่น แถมแคลอรี่ต่ำ เจเล่บิวตี้กินได้ทุกวันทุกเวลา
ปัญหาผมขาดร่วง ลืมไปได้เลย ช่วยจัดการด้วย ใหม่ Dove Micellar Vitamin Booster Boost ด้วยวิตามินสูตรเข้มข้นผสานใน micellar ช่วยบำรุงตั้งแต่โคนจรดปลาย Boost ผมดูแข็งแรง ช่วยลดขาดร่วง ช่วยลดเปราะขาด Dove Micellar วิตามิน
ที่ Shopee Fashion and Beauty สวยทุกลุคสนุกทุกวันช็อปสินค้าราคาดีสุดที่ Shopee วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ส่งฟรีต้อง
ไมบาซิน โอ ที ซี มินยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ มีตัวยา สองสี่ไดคลอโรเบนซินแอลกอฮอล์และเอมิลเมทาคริซอลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
น้ำมันหล่อลื่น Dynamic Common Rail Synthetic พลังช่วยปกป้องเพื่อรถยนต์นั่งดีเซลทุกประเภท ให้พลังแรง ช่วยยืดอายุการเปลี่ยนถ่าย ช่วยประหยัดเชื้อเพลิง ต้อง Dynamic Common Rail Synthetic จาก พี ที จี Lubricants
ผิวดู glow ใสด้วยแรงบันดาลใจจากคลินิกใน สามสิบ วิใหม่ L'Oreal Paris Glycolic Bright Peeling Toner ด้วย Glycolic ห้าเปอร์เซ็นต์ผิวดูสว่างใสใน สามสิบ วิแค่เช็ดผิวก็ดู glow ใส ใช้กับ Glycolic Serum เพื่อสี่พลังผิวดูกระจ่างใส จาก L'Oreal Paris เพราะเราคู่ควร
แค่เปิดเล ก็ joy กับความกรอบ และรสชาติความอร่อยที่เกินต้าน moment ไหนก็ joy ได้ แค่เปิดเลก็อร่อย จอยไม่หยุดเลย
สนับสนุนโดยบัตร Be First Digital เอ ไอ เอส Point จากธนาคารกรุงเทพ เด็กชอบคาเนชั่น นมแคลเซียมสูง นมผงมี ดี เอช เอ สิงห์เลมอนโซดา ความสดชื่นที่แตกต่าง
เรื่องนี้นี่คุณผู้ชมคะอาจจะเป็นเรื่องใหญ่เลยค่ะแล้วก็เดี๋ยวต้องตามข่าวกันต่อด้วยนะคะเพราะว่าล่าสุดค่ะคุณผู้ชมทางกรมศุลเนี่ยนะคือมันมีข่าวออกมาว่ากรมศุลเนี่ยไปจับลงทุเรียน
ครับ
แล้วอ้าวเป็นการเอาทุเรียนเถื่อนมาจากประเทศเพื่อนบ้านนำเข้า